สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ งานหรือภารกิจที่คุณกำลังทำอยู่จะส่งผลอย่างไรในปี 68 นะคะ เรามาให้ไพ่หาคำตอบให้เรากันเลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว Higher Self ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังช่องนี้นะคะ ขอให้ไพ่สำรับนี้ได้มาสื่อสารกับเพื่อนๆผ่านทางหน้าไพ่ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ เรามาหยิบไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ Page of Cups เด็กถือถ้วย The Sun พระอาทิตย์ Seven of Wands ไพ่เจ็ดไม้เท้า Seven of Swords ไพ่เจ็ดดาบ ใบสุดท้าย Eight of Wands ไพ่แปดไม้เท้า จะมองไม่ค่อยเห็นแสงจ้าไปหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเลื่อนให้นิดนึงนะคะ <laughs> ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีเนาะ เรามาดูไพ่หลังสำรับอ๋อ Eight of Pentacles นะคะ ไพ่8เหรียญ เรามาดูความหมายไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ Page of Cups ไพ่เด็กถือถ้วย คนนี้เขาเป็นเด็กเนาะ เขาเป็นตัวแทนของความอ่อนไหว เขามักจะใช้ความรู้สึกในการสัมพันธ์กับเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องของความรัก การงานหรือคนรอบข้างนะคะ แต่ว่าจุดแข็งของเขาคือเขาเป็นคนมีจินตนาการสูง มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ มีจิตวิญญาณในระดับลึกเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะจะเน้นเรื่องการขยายตัว การเกิดสิ่งใหม่ขึ้น การพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณและความคิดสร้างสรรค์นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ เห็นที่เขาเป่าอยู่ไหมคะ เหมือนเขาแบบ เป่าร้อง เหมือนเป็นเสียงกระซิบจากจิตวิญญาณของเขาอะค่ะ เขาจะก้าวเดิน ไปถูกทาง มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับเขา ไพ่ใบนี้นะคะ ก็อยากจะบอกคุณว่า กำลังมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่คุณครุ่นคิดมาตลอดเวลาหลายเดือนนะคะ เริ่มปรากฏออกมาเป็นรูปเป็นร่าง มีโอกาสขยายตัว อย่าสูญเสียการมองเห็นอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้ศึกษาแนวคิด ที่จะทำให้คุณสนใจและเก็บเกี่ยวความมั่นคงภายในนะคะ ถ้าคุณได้เริ่มต้นค้นพบเส้นทางที่แท้จริงเมื่อไหร่ คุณก็จะเปิดตัวเองเข้าสู่ทุกๆสิ่งที่มีความเป็นไปได้ค่ะ เรามาดูความหมายไพ่ถัดไปเลยนะคะ ไพ่เดอะซัน ไพ่ใบนี้ใครได้นี่แบบว้าวมากเลยนะคะ เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จค่ะ เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆ เหมือน เป็นแสงสว่าง แสงสว่างของพระอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ จะรู้สึกมีพลังมาก เป้าหมายชัดเจนกว่าที่เคยเป็นมานะคะ ทำให้เรา แค่ เราพูดคำว่าใช่อะค่ะ โอกาสก็จะเข้ามา ชีวิตก็จะเข้าสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ คุณสามารถเริ่ม ได้เลยนะคะ แค่บอกตัวเองว่า ใช่ ทางที่เราเดินเนี่ย มันใช่ แล้วประสบการณ์ใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณจะได้พบกับ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ โชคกำลังมาถึงคุณแล้วนะคะ คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้น มีความสุขกับทุกนาทีในชีวิตนะคะ คุณจะรู้สึกพึงพอใจกับสถานการณ์ตอนนี้ เพราะสถานการณ์ตอนนี้ ไปได้ด้วยดีมากๆค่ะ ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนของการตื่นจากภาวะหลับไหลนะคะ คุณเป็นอิสระจากภาพลวงตา คุณจะมองเห็นชีวิตทั้งหมด และเติมเต็มด้วยความจริงและแสงสว่าง คุณรอดชีวิตจากความมืดแล้วนะคะ ขอให้เดินตามแสงสว่างที่มองเห็นต่อไปค่ะ ไพ่ใบถัดไปนะคะ Seven of Wands ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ชัยชนะค่ะ ชัยชนะ คุณมีชัยชนะ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณจะเป็นคนที่แตกต่าง ไม่กลัวผิด ไม่กลัวถูก คุณกล้าที่จะลงมือทำ คุณเหมือนคนมีพลังในตัวเองที่สูงมาก คุณยืนหยัดเพื่อหลักการของตัวเอง คุณสุดยอด สุดยอดมากเลยนะคะ มีความกล้าหาญ กล้าที่จะแตกต่าง ทำตามสิ่งที่ตนเองเชื่อมั่น โดยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน คุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า มุ่งหน้า ไปข้างหน้าตามเสียงสัญชาตญาณของคุณ คุณยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง คุณชนะคู่ต่อสู้ได้ไม่ยากเลยค่ะ ไพ่ใบที่ 4 นะคะ Seven of Swords ไพ่เจ็ดดาบนะคะ เป็นไพ่แห่งการทรยศหักหลังความไม่ซื่อสัตย์นะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ออกมานะคะ ไพ่อยากจะมาเตือนคุณว่า ให้คุณลองมองไปรอบๆตัว สำรวจนะคะว่ามีใครจ้องที่จะทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่า แต่ในทางกลับกันนะคะ ก็ให้คุณลองถามตัวเองด้วยว่า คุณกำลังเอาเปรียบใครอยู่หรือเปล่า เหมือนต่างคนต่างไม่จริงใจต่อกัน แต่ถ้าในอีกทางหนึ่งเลยนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น แสดงว่า เหมือนมีคนกำลังจ้องมองคุณ เขาอาจจะดูว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยหรือไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำ อย่าไปโกรธเขาเลยนะคะ อย่าไป เสียเวลา มุ่งไปข้างหน้า เดินตามเป้าหมายของตัวเองต่อไปค่ะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ให้คุณตั้งสติให้มั่นนะคะ มีสติ แล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายเนาะ เดินไปตามทางของตัวเอง อย่างมีสตินะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Eight of Wands ไพ่8ไม้เท้า ไพ่นี้นะคะ หมายถึงสติปัญญาความฉลาดมีไหวพริบนะคะ ความรุ่งเรือง เป็นไพ่ของการค้นพบทางแก้ปัญหา หรือเข้าถึงจุดสูงสุดแห่งพลังสัญชาตญาณ พลังอันไม่จำกัดของการหยั่งรู้และความคิดสร้างสรรค์นะคะ อาจมีข่าวดีมาถึงคุณนะคะ เป็นของขวัญที่คุณไม่คาดคิด คุณมั่นใจได้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่ๆ ควรเลือกทำสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จทีละอย่างนะคะ กว่าที่คุณจะเข้าใจปัญหาต่างๆจนพบทางออก คุณต้องผ่านภาวะความเจ็บปวดมาก่อน แล้ววันนี้คุณพบทางแก้ปัญหา คุณได้รับรู้ถึงความจริงที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ให้คุณตั้งรับ ตั้งสติให้มั่น ทุกอย่างจะพาคุณไปสู่การเปลี่ยนผ่านประสบการณ์ชีวิตอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งรับให้ดีค่ะ ตั้งรับอย่างมีสตินะคะ เรามาดูไพ่หลังสำรับกันบ้างนะคะ Ace of Pentacles นะคะ ไพ่8เหรียญ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในไพ่เหรียญนะคะ คุณจะได้พบกับความสุข พึงพอใจกับการใช้ชีวิตสนุกกับการทำงาน มีความปรารถนาที่จะทำสิ่งต่างๆ และรู้ว่าจะมีความสุขในสิ่งที่ได้ทำอย่างไรนะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับ การศึกษาการแลกเปลี่ยนเชิงปฏิบัติการนะคะ คุณกำลัง เข้าคอร์สเข้ากลุ่มเพื่อพัฒนาศักยภาพอะไรอยู่หรือเปล่าคะ เป็นนาทีของการเรียนรู้สิ่งใหม่ เหมือนคุณ เหมือนคุณแบบ เปลี่ยนความสามารถพิเศษและความสนใจไปสู่อาชีพใหม่ คุณกำลังเป็นมือใหม่และรักในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ คุณกำลังเข้าใจหลักการการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ คุณเฝ้าดูชีวิตประจำวันในแต่ละวันของคุณ ขอให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ ไพ่วันนี้ออกมาดีมากๆเลยนะคะ คุณเชื่อสัญชาตญาณของคุณเดินมุ่งไปข้างหน้าแล้วคุณจะพบกับความสุข ไพ่เหรียญหลังสำรับคือเต็มเลย หอมหวานแน่นอนค่ะ ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ต่อไปไม่ต้อง ไปเอนเอียง กับใครนะคะ เชื่อเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง แล้วมุ่งไปข้างหน้า ผลลัพธ์ที่รออยู่ข้างหน้าหอมหวานแน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การอ่านไพ่ก็เป็นแค่การพยากรณ์นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็มีสติ อยู่ในปัจจุบันขณะนะคะ มีความสุขมากๆ เลือกที่จะปฏิบัติสิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเอง มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง แล้วทุกอย่างจะดีค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ